พระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานไว้เนื่องในโอกาส ชั้นประชุมธรรม2 วัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่2 มีนาคม พุทธศักราช 2551 กลางคิชกูฏอาสวัคยญาณ กลางโลกีปหานปทานหนา กลางดวงจิตสามุกกังสิกา กลางในตาสิทธิวิจักแท้ญาณเดิม เราคือ สงจี้กงวิปราช บำเพ็ญธรรมะมั่นคงอย่าถอย อาจารย์เรียงร้อยจิตใจเจ้าสาร สูงด้วยใจศรัทธาเมตตาผู้หลงทันการ เบิกทางธรรมถากถางฝ่าฟันทุกสุข บำเพ็ญธรรมะด้วยใจอ่อนน้อม ยินดีและพร้อมกล่อมเกลาฝึกฝน แม้นสอบกรรมย้ำเตือนศรัทธามุ่งมั่นตน ร่วงหล่นถอยมีเพียงวกวนหนาสิทธิ์ เชื่อมั่นศิษย์รัก ก้าวไปบนหนทางธรรม ก้าวได้มั่นคง เคี่ยวกรรมเท่าใดไม่ยึดติด บำเพ็ญยุคปลาย ที่หมายเจ้าคืนนิพพานหลุดพ้นกรรม ท่ามกลางทะเลทุกข์ ที่เวียนว่ายภพภูมิ ดำเนินธรรมะช่วยคนหลับหลง ใฝ่ธรรมประสงค์จิตญาณล่วงพ้น มิกลัวคลื่นลมแรงศิษย์รักก้าวประจน ตระหนักตนอุทิศไม่เคยสูญเปล่า บทเพลงทำนอง ใช่ฉันหรือเปล่า ความผาสุกได้จากการบำเพ็ญธรรม ชำระจิตใจผ่องแผ้ว ตนกระจ่างแจ้งถึงที่สุดแห่งสัจธรรม ความผาสุก ได้จากการบำเพ็ญธรรม ทุกขณะ ตนยุยกระดับจิต ก้าวหน้าบริสุทธิ์ ความผาสุก ได้จากการบำเพ็ญธรรม ภายในสงบ ภายนอกตนปฏิบัติธรรมเต็มเปี่ยม ความผาสุก ได้จากการบำเพ็ญธรรม เจริญเติบโตท่ามกลางโลกี ตนคือผู้รู้ตื่นแจ้ง ความผาสุก ได้จากการเผชิญอุปสรรครอบกาย ตนรู้สำนึกคุณ ความผาสุก ได้จากการบำเพ็ญธรรม เจริญปณิธานด้วยเมตตาจิต ความผาสุก ได้จากการบำเพ็ญธรรม ศรัทธาจริง ดำเนินจริง ตนมิยึดหมายในการอุทิศทุ่มเท เข้าใจไหม ศิษย์สงบจิตใจ แล้วนั่งลง ศิษย์รักเอ๋ย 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 เจ้าทั้งหลาย ขับกล่อมบทเพลงที่คุ้นเคย และตั้งใจที่จะถ่ายทอดหลักธรรมจริง พร้อมมุ่งมั่นเป็นสะพานบุญ เชื่อมระหว่างอนุตตรธรรมและเวไนย จะต้องรู้การปฏิบัติบำเพ็ญธรรมได้ชัดเจน และเข้าใจอย่างถ่องแท้ การนำพาชนทั้งหลาย เข้าสู่ประตูแห่งพุทธะ อาจารย์ทราบดีว่า ศิษย์รักนั้น พบการทดสอบมากมาย แต่ด้วยพลานุภาพแห่งพลังศรัทธา ฟ้าบันดาลเบิกทางให้ราบรื่น และการประชุมธรรมครั้งนี้ จุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูจิตอาริยะ ใจเวไนยของเจ้า จงพินิจในหลักธรรม การที่จะศึกษาธรรมะ บำเพ็ญธรรมะ ปฏิบัติธรรม ก่อนอื่นต้องถามใจตนเองพร้อมแล้วหรือยัง ขอเพียงเจ้า หมั่นทบทวนในหลักธรรมที่ได้สดับ จะรู้ว่า ค่าอนันต์แค่ไหน ความวิเศษแห่งธรรมะ สัมผัสได้จากเจตนาบริสุทธิ์ ด้วยเหตุว่า ธรรมะไร้รูปลักษณ์ ดังจิตญาณไร้รูปนาม การที่จะสัมผัสเข้าถึง ต้องภาคเพียร การภาคเพียรนนั้น เริ่มจากตนก่อนอื่นใด หากเรามองในภาวะวิสัย จะสามารถค้นพบความจริงของชีวิต แต่ปัจจุบัน ชีวิตคนทั้งหลายเร่งรีบ เวลาบีบรัด จึงห่างไกลจากหลักความจริง นั่นคือธรรมะ แต่วันนี้ศิษย์ทั้งหลาย จะเปลี่ยนชะตาตนเองใหม่ ต้องเริ่มจากก้าวแรกในศรัทธาต่อธรรมะ เบิกดวงตาแห่งธรรมะ อย่างพระสัมมาสัมโพธิญาณ ให้ศิษย์นั้น ได้สัมผัสถึงแดนอันวิสุทธิ์แห่งพุทธเดิม เข้าใจไหม จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องยึดหลักธรรม ดำรงความยุติธรรมด้วยความเคารพนบน้อม จึงไม่เห็นแก่ตัว จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องซื่อสัตย์สมถะเรียบง่าย ด้วยพลานุภาพปัญญาธรรมสว่าง จึงไม่มิจฉาศาสตร์ จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องรักษาพลังธรรมหนักแน่น ด้วยความเที่ยงตรง จึงไม่ประพฤติเอ็นเอียงนอกรีต จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องเชื่อมั่นสัจธรรมจริง ด้วยปัญญาพินิจ จึงไม่หวาดกลัว ยึดมั่นถือมั่นในรูปขันธ์ จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม พระอุระกว้างใหญ่ ด้วยธรรมล้ำเลิศ จึงไม่หยุดยั้งในการฉุดช่วยเวไนย จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องศรัทธาจริง ด้วยมหาเมตตา จึงไม่จำกัดในการบุกเบิกแพร่ธรรม จิตใจเมื่อบำเพ็ญธรรม ต้องมีพรหมวิหารสี่ ด้วยมหาปณิธาน จึงไม่สิ้นสุดพลังมุ่งมั่น เจริญรอยตามอริยา เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย ผู้ที่นั่งอยู่ข้างหลังเป็นอย่างไรบ้าง สุขสบายดีไหม บำเพ็ญธรรมะในยุคขาว เจ้าทั้งหลาย ได้ค้นพบความวิเศษแห่งไตรรัตน์แล้วหรือยัง อาจารย์ถ่ายทอดมอบคัมภีร์แห่งจิต หวังว่าเจ้าจะหมั่นทบทวน หมั่นย้อนมองส่องตนเอง ทุกๆปี ที่กาลเวลาได้ผ่านผัน ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นร่มโพ บัดนี้ได้รับหาย คงเหลือไว้เพียงความคิดถึง แต่ดวงวิญญาณยังหนุนนำธรรมกิจ ให้คงสืบต่อไปอย่างรุ่งโรจน์ ในทุกๆปี ตะแกรงฟ้าได้ร่อนผู้บำเพ็ญธรรม ห่างจากอุราของอาจารย์มากมายเท่าใด ในทุกๆคลื่นลมฝนบนโลกี ที่เป็นดุจเตาหลอม ได้เคี่ยวกรำและเจียระไนเพชรเม็ดงาม คือศิษย์รักของอาจารย์ในทุกวันนี้ จากนี้ไป ความผูกพันยิ่งมายิ่งแน่นเหนียว พระอาจารย์กล่าวเสมอว่า ศิษย์รัก อาจารย์ดุจพ่อลูก พันผูกด้วยความห่วงใย จึงมิอาจลาลับหาย คงยังแสดงบุญญานุภาพ ให้ศิษย์รักได้ประจักษ์จริง จากวันนี้ จงตั้งใจเจริญรอยตาม อย่างผู้ว่านอนสอนง่าย อัตตาทิฏฐิ ระชะล้าง ให้กิเลสได้เบาบาง ก็จะพบดาบแห่งปัญญาธรรม เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย อาจารย์ต้องอำลาจากเจ้าทั้งหลาย อย่ากลัว ฟ้าเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเคียงข้างในการบำเพ็ญอยู่เสมอ อาจารย์หวังว่า สิ่งที่ศิษย์รักปฏิบัติธรรม ดำเนินธรรม ขอจงมีความเที่ยงตรง และยิ่งกว่านั้น มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา มีความกล้าหาญ ด้วยความห่วงใย จึงหวังศิษย์ จะปฏิบัติกันได้อย่างดีงาม พร้อมทั้งรักษาความเข้มข้นในจิตศรัทธานี้ มุ่งมั่นบุกเบิก ได้อย่างงดงาม